ทำไมราคาทองขึ้นและทำไมราคาทองลง วันนี้มีคำตอบมาให้ค่ะ ดอลลาร์ที่ล้นตลาด ดอกเบี้ยนโยบายที่ลดลง ความต้องการทองที่มากขึ้น และราคาน้ำมันและเงินเฟ้อที่เปลี่ยนไปค่ะ การลงทุนในทองนะคะ ก็ถือว่าเป็น safe haven ของใครหลาย ๆ คนนะคะ ก็ถือว่าเป็นเสมือนหลุมหลบภัยของนักลงทุนค่ะ แต่การลงทุนในทองนะคะ ก็ควรจะมีการกระจายความเสี่ยง ควรจะอยู่ที่ประมาณ 5-15% ของพอร์ตการลงทุนทั้งหมดค่ะ และทองนะคะก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ เพราะว่าเป็นสินทรัพย์การเงินที่มีอยู่อย่างจำกัด และก็สามารถป้องกันความเสี่ยงในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อได้ค่ะ ถ้าการลงทุนในทองน่าสนใจ และมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ราคาทองขึ้นและราคาทองลง วันนี้มาดูกันนะคะ อย่างที่1ค่ะก็คือถ้าค่าเงินดอลลาร์อ่อนลง ราคาทองก็จะขึ้นค่ะ เพราะว่าอะไรนะเหรอคะ เพราะว่าเงินดอลลาร์นะคะ หากมีการพิมพ์เยอะใช่ไหมคะ พิมพ์ผลิตออกมาเยอะๆ ก็จะทำให้มูลค่าลดลง ก็จะกลายเป็นว่าทำให้เงินเฟ้อเนี่ยเพิ่มมากขึ้น พอเงินเฟ้อเพิ่มมากขึ้น คนก็จะรู้สึกว่าเงินไม่ค่อยมีค่าเลย ก็จะไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีมูลค่า หรือสามารถล็อกมูลค่าได้ดีกว่า นั่นก็คือทองคำค่ะ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมเงินดอลลาร์ลงและทองก็จะขึ้นค่ะถัดมานะคะนั่นก็คือดอกเบี้ยนโยบายที่ลดลงก็ทำให้ราคาทองขึ้นค่ะ เพราะว่าเมื่อดอกเบี้ยนโยบายลดลงเกิดจากการที่เราต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพื่อให้คนเนี่ยได้เอาเงินออกมาใช้ในการลงทุนมากขึ้น เวลาที่คนต้องการที่จะลงทุนมากขึ้น ก็จะลงทุนในทองคำเพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยงค่ะ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมดอกเบี้ยนโยบายลดลง ก็ทำให้ราคาทองขึ้นนั่นเองค่ะความต้องการทองที่มากขึ้น หรือดีมานที่มากขึ้น ก็จะทำให้ราคาทองเพิ่มขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะ สมมุติว่าเราอยู่ในช่วงเทศกาลยกตัวอย่างเช่น หรือตรุษจีนนะคะ ทองคำก็ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจค่ะ ก็เลยจะเป็นเหตุผลที่ทำไมเวลาที่เรามีความต้องการทองมากขึ้น ราคาทองก็จะมากขึ้น เพราะมีคนเข้าซื้อเก็บทอง แล้วก็มีการเก็งกำไรทองคำค่ะ ราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้นก็จะทำให้ทองขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้นทำให้ต้นทุนในการผลิตก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยค่ะเวลาที่ต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้นก็จะทำให้เงินเฟ้อเพิ่มขึ้น และนั่นหมายความว่ามูลค่าของเงินก็จะลดลง ก็เลยทำให้คนก็ไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีมูลค่าเหมือนอย่างเช่นทองคำค่ะ ก็คือเหตุผลที่ราคาน้ำมันขึ้น ทองก็จะขึ้น เพราะนักลงทุนต้องการที่จะรักษามูลค่าของเงินตัวเองนั่นเองค่ะ สรุป 4 ปัจจัยนะคะ ที่ทำให้ราคาทองขึ้น และก็ทำให้ราคาทองลงค่ะ ค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนลงก็จะทำให้มูลค่าทองมากขึ้น ดอกเบี้ยนโยบายที่ลดลงก็จะทำให้ราคาทองขึ้นความต้องการทองที่มากขึ้นก็จะทำให้ทองขึ้น และราคาน้ำมันที่ขึ้นก็จะทำให้ทองขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ และกลับมาพบกับรายการพองพอง รายการที่จะทำให้เงินคุณพองขึ้นด้วยการวางแผนการเงินที่ Wealth Me Up Channel ทั้งทาง Facebook Line IG และ YouTube ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย